มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลุดเต็มๆมดดำโป๊ะแรง สถานะของอั้มและนัทฟังแล้วส่งกำลังใจให้ด่วนๆเลยค่ะ ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองหนักมากสำหรับความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยาคนดังอย่างอั้มอธิชาติและนัทมีเรียนะคะ แม้ฝั่งของหนุ่มอั้มจะออกมาชี้แจงไปแล้วว่าขาเตียงยังดี ไม่ได้หักอย่างที่ข่าวเขาว่ากัน อย่างไรก็ตามฝั่งของสาวนัทยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใดค่ะ แถมยังมีโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมน่าคิดหลายโพสต์เลยค่ะ ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่มดดำคชาภา ได้รายงานถึงประเด็นนี้โดยบางช่วงบางตอนมดดำเผยออกมาว่า เขายังไม่ได้เลิกกัน แต่ถามว่างอนกันไหมก็มีงอนกัน แต่ยังไม่เลิกกัน ยังไม่ได้เคลียร์กัน ผู้ชายก็ทำงานส่วนผู้หญิงก็ถ่ายละคร เรียกว่าฟังสถานการณ์ของอ้ำและนัทจากปากมดดำแล้ว แฟนๆต้องส่งกำลังใจให้ทั้งคู่หนักๆเลยล่ะค่ะ หวังว่าการงอนกันครั้งนี้จะเคลียร์จบแล้วก็ลงตัวด้วยดีนะคะ กลับมารักกันหวานแหววเหมือนเดิมไวๆนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ